เรื่องย่อละครข้ามาคนเดียว บทประพันธ์โดยเพชรสถาบัน บทโทรทัศน์โดยปลายปากกา กำกับการแสดงโดยทองสิทธิ์โสดาโคตร ผลิตโดยบริษัทดาราวิดีโอจำกัด ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20.30 น.ทางช่อง 7 สี นำแสดงโดยวงศกร ปรมัตถากร รับบทครุยอังคาร วริธิสา ลิ้มธรรมมหิศร รับบทแขมแข อานัท ลาพานิช รับบทขานขุขัน กวินตราโพธิจักร รับบทสาลิกา ร่วมด้วยวาทิตโสภา เอกราช กฤษศิริทิพย์ ดาริน ดาราการ กรเสกโคนิน ธัญกัน ธนกิจธนานนท์ อุศนีวัฒฐานะ สุรศักดิ์ โชตินวัฒน์ โอภาภูมิ รัชชาลม ชนกัน ภูลสิริวงศ์ ภูนิสา โชติกิติมาศ ชูศรีเชิญยิ้ม วิสรุตสลาคำ กระลอกเชิญยิ้ม สาธิตทองจันทร์ เปรมกมลภาชีรัตน์ สามารถพยัคฆ์อรุณ สมบัติขจรชัยกุล อุ่นเรือนลาโชติ อ้อยใจแดนอีสาน ณรงค์ศักดิ์ เลิศวรานุรักษ์ อภิรักษ์ตั้งสถาพรขันธ์ อมตะอินทานนท์ ศิลวิทย์สังบริบุตร เรื่องย่อละครข้ามาคนเดียว ครุยอังคาร นิววงศกร ปรมัตถากร อดีตคือตำรวจผู้ซื่อสัตย์ แต่เพราะถูกปรักปรำใส่ร้าย ทำให้เขากลายเป็นผู้ต้องหาติดคุก การกลับมาของเขาทำให้ยันยมราช แอนดรู กรเสกโคนิน เจ้าพ่อแห่งโคราชถึงกับหวาดกลัว เลยสั่งให้สมุนมือเอกไปตามไล่ล่าครุย ซึ่งเป็นวันเดียวกันที่สาลิกา แก้มกวินตราโพธิจักร นางเอกหมอลำมาเปิดการแสดงที่โคราชพอดี ครุยหนีการตามล่ากระโดดขึ้นไปบนเวที ทำให้เกิดความโกลาหล สาลิกาโกรธครุยมาก ที่เป็นต้นเหตุให้การแสดงต้องพังลง ส่วนครุยได้เดินทางไปหาเพื่อนที่เป็นเจ้าของคณะหมอลำ ดาว ด่านเกวียน สาธิตทองจันทร์ แต่ยังไม่ทันได้ทักทายกัน สมุนของเจ้าพ่อก็ตามมาล้อมบ้านดาวด่านเกวียนไว้ สาลิกาลูกสาวเห็นจึงอ้อมไปประตูด้านหลังแล้วเจอครุย พ่อบอกให้พาครุยหนีไปก่อน ทางนี้พ่อจัดการเอง พอครุยหนีออกมาได้ก็ไปเจอกับสัปเหร่อโข่ง ชูศรีเชิญยิ้ม เพื่อนเก่า เจ้าพ่อสั่งให้สมุนบุกไปจัดการครุยที่โกดังเก็บศพ แต่ครุยก็รอดพ้นไปได้อีก สัปเหร่อโข่งพร้อมลูกน้อง พาครุยออกจากป่าช้าแล้วเจอหลวงตา เปรมกมลภาชีรัตน์ออกมาบิณฑบาต โดยมีสามเณรน้อยเดินตามอย่างสงบเสงี่ยม ครุยจำได้ว่าสามเณรคือสีหมอก มากกี้อภิรักษ์ตั้งสถาพรพันธ์ ลูกชายตัวเองกับคำศรี นกอุศนีวัฒฐานะ ที่ตอนนี้เป็นบ้าเนื่องจากยันยมราชจับตัวไปทำทารุณกรรมจนเสียสติ แล้วทุกวันคำศรีจะมากราบไหว้ย่าโมขอพรให้ได้เจอลูกและสามี ครุยได้แยกทางกับสัปเหร่อโขงเพื่อไปหาคำม่วน สามารถพยัคฆ์อรุณ เจ้าของค่ายมวย ซึ่งในวันนี้มีการซ้อมใหญ่ของนักมวยหญิงชื่อมะตูม เดียดารินดาราการ ลูกสาวคนเดียวของคำม่วน เช้าวันรุ่งขึ้น ครุยไปดักพบคำศรีที่หน้าอนุสาวรีย์ย่าโม แล้วก็พบคำศรีในสภาพมอมแมม ส่งเสียงร้องรำทำเพลงร้องเรียกหาลูกกับผัว ครุยเข้าไปหา คำศรีจำไม่ได้คิดว่าครุยเป็นสมุนเจ้าพ่อเลยวิ่งหนี จังหวะนั้นสมุนเจ้าพ่อก็มาดักรอครุยแถวนั้นพอดี ทั้งคู่เปิดฉากต่อสู้กัน มะตูมและพวกตามมาช่วยแล้วพาครุยหนี คำศรีถูกสมุนเจ้าพ่อจับตัวไป ครุยจะไปช่วยแต่มะตูมห้ามไว้แล้วบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของมะตูมเอง ทางด้านอินดาวดึงส์ เอ เอกราชกฤษศิริทิพย์ ตำรวจป่าไม้ที่เข้ามาสืบเรื่องไม้เถื่อน เลยได้รู้จักกับกลอยใจ หยก ธัญกัน ลูกสาวของเสี่ยบุญยิ่ง ณรงค์ศักดิ์ เลิศวรานุรักษ์ เจ้าของโรงเลื่อย ซึ่งเธอมีสาวใช้คนสนิทชื่อกฐิน ทั้งอินและกลอยใจต่างก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ซึ่งไม่ต่างอะไรกับเข็มแข ทิสา วริธิสา ลูกสาวของเสี่ยไพบูลย์ สมบัติขจรชัยกุล ที่ตกเป็นคู่หมั้นของยันยมราชแบบมัดมือชก ส่วนขานขุขันธ์ อานัทลาพานิช สารวัตรหนุ่มที่ปลอมตัว แทรกซึมเข้าไปร่วมแก๊งกับเจ้าพ่อโคราช จนเป็นคนสนิท เมื่อวันเกิดของเจ้าพ่อใกล้มาถึง จ่าโง่น โอ๊ตสุรศักดิ์ ก็วางแผนรีดไถพ่อค้าเจ้าพ่อธุรกิจ เพื่อเอามาส่งส่วยให้เจ้าพ่อ ขณะที่นั่งปรึกษากับลูกน้องอยู่ที่บ้าน ครุยได้แอบปีนเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในห้องนอนจ่าโง่น พอจ่าโง่นเข้ามาก็ถูกครุยขู่บังคับให้เขียนหนังสือ ว่าที่ครุยติดคุกเพราะเป็นฝีมือของจ่าโง่นกับเจ้าพ่อโคราช แต่ยังไม่ทันจะเขียน จ่าโง่นก็ใช้ปืนตีครุยและต่อสู้กัน แต่ครุยพลาดท่าจนจับตัวไว้ แล้วจ่าโง่นก็นำตัวครุยไปส่งที่บ้านเจ้าพ่อ ขานขุขันเสนอตัวเป็นคนจัดการครุยเอง ไอ้อ่างวิสรุตเห็นเหตุการณ์ว่าครุยโดนจับตัวไป เลยไปเกณฑ์สมัครพรรคพวกไปช่วยครุย ครุยถูกนำตัวไปขังที่บ่อจระเข้ที่มียามคุ้มกันหนาแน่น มะตูมและลูกน้องเดินทางมาช่วย สาลิกาก็วางแผนช่วยอีกแรง เพราะเธอต้องไปเปิดการแสดงที่งานวันเกิดเจ้าพ่อพอดี ระหว่างงานเลี้ยง ขานขุขัน แกล้งทำเป็นเมาแล้วหายตัวออกจากงาน เพื่อไปช่วยครุย พอครุยหนีออกมาได้ เขาก็แกล้งเมากลับไปที่งานเหมือนเดิม พอได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ทุกคนไปดูเลยรู้ว่าครุยหนีไปแล้ว เจ้าพ่อเลยสั่งให้ลูกน้องตามล่า ครุยหนีเข้าไปอยู่ในห้องนอนของแขมแข พอแขมแขเห็นก็ตกใจ จนครุยต้องเข้าไปกอดแขมแขไว้ มือแขมแขมีปืนอยู่ทำท่าขู่จะยิงครุย พอแขมแขเผลอ ครุยก็เข้าไปกอดจูบจนแขมแขทำปืนหลุดมือ ด้านมไหสวรรค์วินวาทิต นายอำเภอคนใหม่ที่ปลอมตัวมาเป็นพ่อค้าเร่ เพื่อสืบคดีทุจริตของเจ้าพ่อโคราช แล้วก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับสาลิกา แต่ทุกครั้งที่สาลิกาตกอยู่ในอันตราย มไหสวรรค์จะเข้ามาช่วยทุกครั้ง ครุยที่หนีออกมาได้ก็ไปรักษาตัวที่ค่ายมวยคำม่วน โดยได้มะตูมคอยดูแล มะตูมหลงรักครุย แต่ครุยคิดกับมะตูมแค่น้องสาวเท่านั้น ในวันเกิดของแขมแขได้จัดขึ้นในโรงแรมหรู โดยครุยกับอินมาเป็นแขกในงานด้วย เจ้าพ่อถึงกับตะลึงที่เห็นทั้งคู่ในงาน มะตูมเป็นห่วงครุยเลยตามมาดู แล้วก็ถูกสมุนของเจ้าพ่อจับตัวไป เจ้าพ่อเข้าไปในห้องแล้วเอาปืนขู่มะตูม เกิดการต่อสู้กัน แต่มะตูมสู้ไม่ไหวเลยโดนเจ้าพ่อลวนลาม โชคดีที่อินตามเจ้าพ่อมาจากงาน เลยเข้าไปช่วยมะตูมไว้ทัน แขมแขเริ่มรู้ตัวแล้วว่า ตัวเองถูกเจ้าพ่อโคราชหลอกใช้เลยถอนมั่น แขมแขจะหนีแต่ถูกจับตัวไว้ แล้วก็ย้ายฐานทัพไปกบดานในป่า ขานขุขันแอบเข้าไปในกระท่อมของเจ้าพ่อเพื่อค้นเอกสารลับ จนเจอแล้วขานก็พาแขมแขหนี พอเจ้าพ่อรู้ก็สั่งให้ลูกน้องตามล่า มไหสวรรค์ซุ่มรออยู่ในรถคอยรับขานกับแคมแขนีออกมา แล้วพาไปสมทบกับพวกครุยที่ค่ายมวยคำม่วน แล้วขานก็เอาหลักฐานเอกสารลับของเจ้าพ่อให้อินดู อินบอกว่าเจ้าพ่อติดคุกแน่นอน และมไหสวรรค์ก็แสดงตัวว่าเขาเป็นนายอำเภอ ส่วนขานก็รายงานตัวว่าเขาคือสารวัตร ทุกคนตกใจที่รู้ความจริง แล้วทุกคนก็ร่วมมือกันจัดการกับยันยมราช เจ้าพ่อโคราช เหตุการณ์จะบู๊ดุเดือดเลือดพล่านขนาดไหน แล้วบทสรุปสุดท้ายของชีวิตของครุยอังคารจะลงเอยอย่างไร ต้องติดตามชมกันในละครบู๊แอคชั่น ข้ามาคนเดียว ที่ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20.30 น.ทางช่อง 7 สี เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2559 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ